ขอจงอย่าประมาทมัวเมา เผลอปล่อยเวลาในชีวิตให้ล่วงผ่านไป เปล่าดาย โดยปราศจากอบรมเจริญไตรสิกขา หากแต่ควรตระหนักไว้เสมอว่า ชีวิตมนุษย์ เป็นของน้อย มรณะภัย อาจมาถึงได้ทุกขณะ ไม่จำกัดเฉพาะ แต่เมื่อถึงวัยแก่เฒ่า แต่เท่านั้น ถ้าปล่อยขณะ ให้ผ่านไปโดยปราศจากศีล สมาธิและปัญญา ชีวิตนี้ก็นับว่า ไร้ค่าน่าเสียดาย เพราะฉะนั้น การระลึกถึง ความตาย หรือการเจริญมรณสติ จึงนับเป็นมงคล เป็นเหตุนำมา ซึ่งความเจริญ มิใช่ เรื่องน่าหดหู่เศร้าหมอง หากแต่เป็นเครื่องช่วยระงับความโลภ ความโกรธ และความหลงให้สงบลง